มนุษย์มีความฝันอยากบินในอากาศได้อย่างอิสระเสรีแบบเดียวกันกับนกมานานนับพันปี ถึงแม้ว่าธรรมชาติจะไม่ได้สร้างให้มนุษย์เรามีปีกสำหรับบินเหมือนนก แต่มนุษย์ก็พยายามคิดค้นวิธีที่จะบินให้ได้ ทั้งโดยวิธีเลียนแบบนก และพัฒนาจนกลายเป็นเครื่องบินที่เราเห็นและใช้ในปัจจุบัน ถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับเครื่องบินหรือการบินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องใจ Kanyarat ด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ผู้บุกเบิกการบินของโลก Leonardo Da vinci หรือ Leonardo Da vinci เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งสี่ห้าสอง ในประเทศอิตาลี เขาเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีในฐานะศิลปินและประติมากรที่มีพรสวรรค์ เขาเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ และนักวิชาการอย่างแท้จริง ซึ่งเขานำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักมาใช้ในทฤษฎีการบิน โดยย้อนไปในคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ และคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ดาวินชีขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลที่เก่งรอบด้าน ได้ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการบินของนก หลังจากนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งสี่แปดห้า ดาวินชีได้ออกแบบและสร้างออนิท็อปเตอร์ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากนกและค้างคาว จากการช่างสังเกตของดาวินชี เขาได้ทดลองออกแบบและประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นมาครั้งแรกโดยใช้แรงมนุษย์ในการกระพือปีก บินได้แค่ระยะทางสั้นๆเท่านั้น น่าเสียดายที่สิ่งประดิษฐ์ของเขาไม่สามารถบินได้จริงๆ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดค้นประดิษฐ์ และสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นมา หลังจากนั้น ดาวินชีได้สร้างแบบจำลองเครื่องบินไว้มากกว่า หนึ่งร้อย แบบ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ในปัจจุบันได้นำมาประยุกต์ใช้จากความคิดของดาวินชีนั่นเองค่ะ สิ่งที่ทำให้ดาวินชีมีการพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดคือ เขามีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง โดยคำพูดที่ว่า ความอดทนและอดกลั้นต่ออุปสรรค และการดูถูกเหยียดหยาม เป็นเสมือนเสื้อกันความหนาวให้กับเรา อากาศยิ่งเย็นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องสวมเสื้อผ้าเพื่อปกป้องตัวเองมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองดีเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากพัฒนาตัวเองหรือสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเหมือนดาวินชี ก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ มาดูอีกผลงานที่โด่งดังของเขากันค่ะ ใช่แล้วค่ะ Leonardo Da vinci เป็นคนที่วาดภาพโมนาลิซา เป็นภาพที่ทั่วโลกรู้จักกันดีภาพหนึ่ง ในฐานะสุภาพสตรีที่มีรอยยิ้มอันเป็นปริศนา ที่ไม่รู้ว่าเธอจะยิ้ม หัวเราะ หรือว่าร้องไห้กันแน่ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการบิน หรือใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ